สวัสดียามค่ำคืนนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือไปโอ้ยทำไมพี่เสือมืดจังเลยครับ โอ้ยอ๋อไฟมันยังน้อยอยู่นะทุกคนนะฮะ ตอนนี้พี่เสืออยู่ที่ไหน ต้องตามพี่เสือไปดูนะ ไป ตืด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 ป๊อดทุกคนดูนะฮะ สวยงาม ยิ่งใหญ่ อลังการ หรูหรา ป๊อด พอจะนึกออกกันไหมครับผม นะเราเคยมาเยี่ยมบ้านหลังนี้มาแล้วรอบหนึ่งตอนนั้นเรามากับลุงพลนั่นเองนะครับผมนะฮะตอนที่เรามา
ตอนนั้นเรามาผ้าป่ายังไม่เสร็จนะ
ทอดผ้าป่าที่วัดบ้านนาอุดมนะฮะ
วัด
นี่ตอนมามาทำ
จ้า
นี
ผ้าป่าตรงนี้ยังไม่ต่อ
สวัสดีค่ะ
่นะฮะเอ๊ะ เอ๊ะ บ้านหลังนี้เป็นของใครเนาะ
เป็นของเด็กหญิงอะไร
ชยานิน
ของน้องไห
<laughs> อ่าฮะตอนนี้ก็
แม่นกสร้างให้หลาน
นะทุ่มกว่านะทุกคนนะฮะมัน
เดิน มืด
สร้างให้
อากาศหนาวแล้ว
มืดแล้วนะมันอาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะจะเห็นในบางส่วนที่มีการติดไฟแล้วนี่นะโอ้โห ดาวไลท์นะสวยงามมากเลยนะฮะ
สี่สวยอลังการเลย
เป็นแบบเขาเรียกอะไรนะเหมือนอ่าผับเลยนี่นะฮะพี่เสือชอบห้องนี้เป็นพิเศษนะฮะ
แม่นี่จะทำคา
อันนี้ห้องห้องโถง
อ๋อเป็นห้องโถง
ห้องโถงห้องนอนแถบนู้น
คาราโอเกะด้วยเหรอแม่
ครับ
แม่นกอันนี้จะทำเป็นคาราโอเกะเหรอ
ก็อยากจะทำก็ทำได้มีจอทีวีอยู่ตรงนี้เต็ม
โอ้
โอ้
ทีวีจอใหญ่จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
แล้ว
อืม
กี่นิ้วอ่ะ
ก็
ไม่รู้
ห้าสิบเลยอ่ะ
เอาเต็มตรงนี้แหละ
โอ้ถ้าเต็มตรงนี้น่าจะ เก้าสิบนิ้ว
ร้อยยี่สิบ
โรงหนังเลยมั้งแม่
ร้อยยี่สิบไปเลยก็ได้
อืม
โรงหนังเลยมั้ง
โอ้ โอเค เหมาะมากเลย
แล้วทีนี้ก็ทุ่งนาไม่มีของใคร
อ๋อแปลว่า
ของแม่นกเหมือนเดิมใช่ไหม
แม่นกเอาอย่างนี้สร้างเสร็จเมื่อไหร่แล้วก็เชิญ youtuber มา
ลุงพลคนแรกต้องมาขึ้นบ้านใหม่
เออนั่นแหละเชิญลุงพลป้าแตนเชิญยูทูบเบอร์มานะฮะ
อ่าแน่นอนทิ้งไม่ได้
ฉลองกันเลยทีเดียวทุกคนเนี่ยนี่นะในห้องนี้สามารถจุได้ไม่ไม่ต่ำกว่าสามสิบคนอยู่แล้วนะฮะ
ว่าวันวันฉลองบ้านแม่นก พา youtuber มาทุกคนเลยนะคะสวัสดี้ค่ะ
โอ นี่นะฮะ อันนี้มันเขาเรียกกระเบื้องไอ้ไม่ใช่อะไรนะผนังอะไรอ่ะ
ล็อบล็อบล็อบ
แม่
นี่เหรอ
ล็อบ
ตัวแม่
อ๋อ
เตี้ยแม่เตี้ยหรือแม่
ป๊าดสวยงามมากเลยนะฮะตอนแรกนึกว่า
อ่านแม่เตี้ยแล้วอ่านว่าอะไรนี่แม่
ไอ้กระเบื้องผนังนะฮะที่ไหนได้นะฮะ
แม่ติ๋วพี่
แม่
เป็นปูน
แต๋ว
แม่แจ๋วเหรอโอเค
นะทำ สไตล์ loft นะทุกคนนะครับป๊าดงดงามมากเลย
ค่ะแม่แจ๋วสวัสดีค่ะ
ล็อบล็อบ
นะฮะ
แม่นกจะทำ
อันนี้คือจะเป็นกระจกหมดเลยบ่
ใช่กระจก
อ๋อ
อันนี้ก็กั้นกระจกอันนี้ทางขึ้นก็กระจก
ครับ
โอ้บ้านหลังนี้
มันจะเป็นกระจกแล้วก็ติดม่านเล็งเอาไว้หรือยังติดม่านสีอะไรชอบสีอะไรฮะ
มากซ่อมแล้วนะคะอันนี้คือตรงนี้ไม่มีนะคะนี่แค่
สีขาว
ครับ
บันไดขึ้นนะคะ
สีขาวส่วนมากจะไม่นั่นจะเน้นสีขาวสีสีอาจยังไม่รู้สีตัวหนายังไม่รู้สอง
ตรงนี้ไม่มีต่อมาใหม่ ก็เลยสวยนะคะ
ครับ
ชั้น
ครับผม
วันเราค่อย
อ๋อมันจะมีสองชั้นเนาะอ่าม่านจะมีสองชั้นนะฮะ
สองชั้น หนากับบาง
ครับอืมใช่ใช่อืม
ไวไฟอยู่นี่นะพี่เหมือนเดิม
แค่คิดก็ ตื่นเต้นแล้วนะขนาดเราไม่ใช่เจ้าของบ้านนะฮะ
นี่นี่ยังไม่เสร็จนะเนี่ย นี่ก็ทำเสาล็อกเสาโชว์
อืม
อื
อือฮึ
ม
ครับ
อือฮึ
น้องไอซ์เป็นไงได้บ้านสวยแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปเลาะดูข้างใน
ดีใจไหมลูก
พรุ่งนี้นะฮะ
เดี๋ยวไว้ค่อยๆใหม่เดี๋ยวคุณลุงพลมาทีนี้คุณป้าแต๋ก็จะมา
ช่วงบ่ายนะฮะหลังจากกลับจากศาลมุกดาหาร นะครับจะมาถ่ายนะช่วง
youtuber มา
กลางวันให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนนะอันนี้ก็ดูแบบ
แม่ไผ่สวัสดีค่ะ
นะมืดๆไปก่อนนะฮะ
มืด
อันไหนห้องนอนของแม่นกอยู่ไหนครับ
ห้องนี้ค่ะ
นี่ค่ะห้องนี้
อันนี้คือห้องนอนนะท่านผู้ชมนะฮะ
ใหญ่มาก
โอ้
ถ้าแม่นอนไม่นั่งยายนอนด้วยก็ได้แม่
ในห้องนอนก็จะมี
แม่
ห้องน้ำในตัว
ห้องน้ำในตัวนะครับผม
ห้องน้ำในตัวนะคะแม่นอนด้วย
นะห้องนอนเนี่ยกว้างประมาณห้าคูณเจ็ดเมตรนะฮะ เฉพาะห้องนอนคือ
นี่นะ
ใหญ่กว่าบ้านนอกดาวเสือพาไปอีกนะ
โอ้ ห้องน้ำนี่เหรอ
อันนี้ห้องน้ำไม่ใหญ่
ห้องน้ำใหญ่มาก
ห้องน้ำไม่ใหญ่ ห้องน้ำก็ทำผิด
บอกเขาทำผิดเหรอ
อ๋ออยากได้ใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
อยากให้ใหญ่กว่านี้ อันนี้ก็ต่อออกมานะเนี่ย
อยากได้ใหญ่กว่านี้นะ
ตอนแรกก็ทำผิดแค่นี้
อ๋อ
ก็เลยต่อ
ครับ
อ๋อก็เลยต่อไปทางนู้นอีกก็
ไป เอ่อ
อื
เลยได้กว้างทุบทุบตรงนี้
ม
ทุบตรงนี้ออกนี่
ออก
อ๋อมีการ
ออก
เพราะว่าตอนตอน
แก้ไขนะฮะหลาย
แก้ไข
แรกมันไม่ได้เนาะแม่เนาะ
รอบเลยนะฮะ
จะตามมานะตอนแรกอ่ะ
โอ้ยแกไม่ได้ขับรถ
ห้องน้ำเป็นสไตล์ loft เหมือนกันนะฮะทุกคนนี่นะครับ
แกไปกับคุณลุง ต้องจองห้องนี้นะไอ้
จ้าจ้าจ้า
และพอเข้ามาตรงนี้อันนี้เป็นห้องอะไรครับแม่นก
ห้องนอน
ยังไม่รู้ ยังไม่รู้ว่าจะเป็นห้องนอนหรือห้องเสื้อผ้า
อ๋อ
ยังไม่รู้
อันนี้
นอน
ละเว้นเอาไว้ก่อนนะฮะยังไม่ตัดสินใจแต่จริงๆแล้วก็เป็นเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นห้องรับแขกก็ได้นะ
ห้องใหญ่
ใช่อาจจะมีเตียงสามฟุตวาง
ได้หลายหลายอย่าง ข้างนอกก็ตื่นมาเป็นทุ่งนานะคะ เอฟ ซี เป็นนาข้าวเป็นสวน
เราลงมา
เป็นเป็นห้องพระก็ได้แล้วก็วันไหนแขกเยอะก็นอนห้องนี้ก็ได้
นี่เป็นทุ่งนาแม่นกนู่
อืม
มีห้องน้ำข้างนอกรวม
นไปถึงนู่นนะคะเอฟซีนะคะ
เป็นห้องพระก็ดีนะแม่เนี่ยเอาเอาเอาหิ้งพระตั้งมุมนี้หันมาทางทิศตะวันออกอันไหนคือทิศตะวันออก
ไอ้ยายยายเคยถ่ายให้ดูแล้ว
นี่ไงไม่รู้ตรง
อ่า
ก็ฝั่งนู้นไงทางนู้นน่ะ
ไหนไม่รู้
อืม
อันนี้ทางทิศตะวันตก
แต่
สวยมาก
อันนี้คือห้องอะไรอีกครับ
ห้องอาบน้ำ
อันนี้ห้องน้
อ๋อเป็นอันนี้เป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำรวม
ใหญ่ห้องน้ำแขกห้องน้ำกลางแล้วกันนะฮะ
เออ
สำหรับเสือยายสมรมาคือ
โอ้ สวยจังเลยอ่ะ โอ้ฝีมือช่างเขาโอ้ทุกคนดูนะเนียบมากเลยเนี่ยนะฮะ เป็นสไตล์ loft ที่งดงามมากนะฮะ
ก็แม่อยากได้แบบนี้แหละที่ให้ยายถ่ายรูปให้ดูนี่ตรงนี้
อืม
เนี่ยที่แม่บอกว่าถ่ายรูปห้องน้ำคนนู้นคนนี้มาให้ยายแม่ดูหน่อยยายก็ถ่ายมาให้ดู
อืม
แม่บอกว่าลายบ้านนี้สวย
โอ้ห้องน้ำแขกก็กว้างนะฮะทุกคน
สองห้องนอนสามห้องนอน
นี่นี่สองห้องนอนนี่ห้องนอนนี่
ำมีมีห้องนอน
อ้าวมีห้องอะไรอีกตรงนี้อีกสองห้องอ่ะ
ห้องนอนมีสองห้อง
สองห้อง
มันอันนี้
นอน
อีกสองห้องเหรอ
อันนี้ห้อง
โอ
อัน้นี้ห้องใครก็ไม่รู้
ห้องน้องไอซ์เหรอ
น้องไหน
ก็เอาไว้ยายสมรมานอนให้พี่เสือมานอนก็บอกสิ
ก็สรุปแล้วเท่ากับมีสี่ห้องใช่ไหม
ใช่
รวมห้อง ห้องนู้นนะฮะทุกคนนะก็คือเนี่ยนะฮะ
ห้องสุดท้าย
หนึ่งห้องนอนเล็กสองห้องนอนเล็ก
สามครึ่ง
นะฮะสามห้องนู้นนะฮะแล้วก็สี่ห้องนอนของเจ้าของบ้านนั่นเองนะฮะ
ใหญ่
ห้องนอน
โอ้โห
โอ
เจ้าของบ้านอ้ยู่นี่
<laughs> นะเมื่อมองออกไปข้างนอกก็จะวิวดีมากเลยนะฮะ มันจะเป็นทุ่งนานะครับมี
นี่ ห้องนาของยาย
อืม
แล้วต้น
มีสวนนะฮะ มีต้นไม้ มีโอ้นะต้องมาดูพรุ่งนี้แหละนะฮะเดี๋ยวมา
พรุ่งนี้จะสวยมาก
นะถ่ายให้ชมอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับพรุ่งนี้นะครับผม
พรุ่งนี้จะมา นอนกี่วันเนี่ย
ช่วงบ่ายช่วงบ่ายแวะมาถ่ายรูป
ช่วงบ่ายไงกลับมา
พี่
แวะมา
จากนู่นไง
นก
ถ่ายรูปเฉยๆ
เดี๋ยวย่าไปปิดห้อง
พี่นกนอนกี่โมง
ตอนนี้นอนห้องโน้นไปดูหนูนอนห้องนู้น
สวัสดีเอฟซี ทุกท่านนะคะอยู่กับ
อ่ะขอเอย
น้อง
ค่ะสวัสดีค่ะพาไปดูบ้าน
เชิญไปดูนะ
คือ
แม่นกนะ
รูปแบบเนี่ยนะฮะหรือว่าแบบบ้านเนี่ยแม่นกเป็นคนออกแบบเองนะครับผม นะเป็นสไตล์โมเดิร์นนะฮะ
ไม่ก็เขาทำผิดเราต้องเขาผิด
ดูนี่ทุกคนดูไฟตึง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 ตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ะลึงตึงตึง
ว่า มันเปลี่ยนสลับสีได้
ตึงตึงตึงตะลึงตึงตึงโอ้โห
มีมีรีโมทอยู่รีโมท
ชอบจังเลยห้องนี้นะฮะ อือหือ กำหนดแล้วเสร็จเมื่อไหร่แม่นก ที่คุยกับช่างคร่าวๆ
คร่าวๆที่จริงมันจะเสร็จสิ้นเดือนนี้ กระจกมาติดเดือนหน้าอาทิตย์หน้า
สิ้นเดือนนี้ อืม
แล้วก็ทีนี้ก็เก็บงานจะเดือนธันวามกราแหละขึ้นบ้านใหม่
ก็หลังปีใหม่ขึ้นบ้านใหม่เออดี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 
ไม่ หลังปีใหม่ เอาเลิกของลุง
ครับผมครับ
เอาเลิกของลุง ให้ลุงเสร็จก่อน
อืม นะแต่ว่าถ้าจะขึ้นบ้านใหม่เอาฤกษ์ลุงพลสะดวกใช่ไหม <laughs> แน่วแน่จริงๆนะเอฟ
ใช่ลุงพลสะดวกลุงพล หัวใจแน่
ซี ตัวยงลุงพล
รอให้ลุงสะดวกก่อนใช่ไหม
มาตั้งแต่แรกเลยนะแม่นกของเราเนาะนะฮะ
ใช่ถ้าลุงสบายสบายอ่ะ เห็นแม่บ้านแม่เห็นดาวเห็นเดือนเห็นไหมสวยมาก
โอ้
ใช่ มองเห็นนี่นะทุกคนดูเห็นไหม
เดือนกำลังขึ้น
พระจันทร์ดวงกลมโตนะมองออกจากหน้าต่างบ้านได้เลยนะฮะงดงามจริงๆนะครับ
ขึ้นมันทางนี้มันเป็นคือทางทิศตะวันออกนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมให้กำลังใจดูโฆษณาให้กับเสือพาไปนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะพรุ่งนี้เช้าเราจะไปแสดงพลังรวมความรักความห่วงใยมอบให้ลุงพลป้าแตนกันเยอะๆนะฮะในช่อง YouTube ต่างๆที่ไปถ่ายคลิปที่ไปนำเสนอผ่านไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ